อ่า สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวทะเลที่หัวหินนะคะ อ่า นี่ก็มองไปด้านหน้าจะเห็นเขาตะเกียบนะคะ มีเพื่อนมาด้วยพี่เบน เออเนาะอืมวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นนะ แล้วก็ลมเย็นสบายดูให้ดูทะเล นี่มีดาราหน้ากล้องด้วย <laughs> ลงทะเลให้ดู แล้วก็มองไปทางอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นด้านหัวหินอีกที่หนึ่งที่บริเวณที่มีหินโผล่ๆมานะคะ ก็มีเรือชายหาด มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะเลย นี่มี background คอยเล่นด้วย ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ ทั้งต่างชาติทั้งคนไทยมาเที่ยวกันเยอะเลย เดี๋ยวส่องให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะคะเอามาแล้วคนไทยเสื้อเหลือง <laughs> วิ่งแข่งกับนักนักท่องเที่ยวต่างชาติ นักเรียนก็มีนะคะ แล้วก็มีคนมาเที่ยวกันเยอะ บรรยากาศดีสดชื่น เสียงอาจจะไม่ชัดนะคะ ไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ ก็ดูกันตามธรรมชาติเลยค่ะ ให้ชมทะเลเสียงคลื่นเสียงลมนะคะ ได้มีความสุขด้วยกัน ส่งความสุขถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ฮัลโหล
จ้ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ Subscribe Subscribe ไว้ก็ได้ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆ ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณค่ะ